สวัสดีค่ะเพื่อนๆน้ำเย็นเองนะคะ วันนี้นะคะจะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆหลายๆคนนะสงสัยว่าทำไมน้ำเย็นขาวขึ้นนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะเพื่อนๆที่รู้จักกันก็จะรู้ว่าน้ำเย็นนะคะ มีสิวบนหน้ามีจุดด่างดำแล้วก็ใบหน้าหรือว่าตัวก็หมองคล้ำด้วยเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ทากันแดดเลยแล้วก็ออกแดดตลอดนะแล้วจะบอกเลยว่าตอนนี้นะคะก็จะมาตอบคำถามให้สำหรับหลายๆคนที่แอบเมาส์นะคะว่าไปฉีดกูต้ามาหรือเปล่าไปฉีดผิวมาหรือเปล่านะคะหรือว่าไปเข้าคอร์สทำสปาอะไรมาวันนี้นะคะก็มีตัวช่วยพิเศษเลยที่คือแบบว่า กินตามเพื่อนๆเลยเพื่อนๆหลายๆคนบอกว่ากินแล้ว work นะคะก็คือตัวนี้นะคะชื่อว่าคอลลี่นั่นเองนะคะ หกพัน มิลลิกรัมก็คือตอนแรกน้ำเย็นก็ทานไปหลายตัวนะแต่รู้สึกว่ามันไม่ work ก็คือพอหยุดทานมันก็กลับมาดำเหมือนเดิมนะคะบอกเลยว่าตัวนี้เขาแตกต่างจากตรงท้องตลาดทั่วไปยังไงอันแรกเลยเพื่อนๆดูแพ็กเกจน่ารักมากนะคะเหมาะสำหรับผู้หญิงหวานๆเลยจริงๆผู้ชายก็ทานได้นะเพราะว่าเพื่อสุขภาพผิวใช่ไหมที่สำคัญนะบอกเลยว่าก่อนที่น้ำเย็นจะทานอะไรนะจะต้องดูก่อนว่ามีอย.หรือเปล่านะคะถึงอยากสวยแค่ไหนอยากขาวแค่ไหนนะก็ต้องปลอดภัยด้วยนะซองเล็กๆอย่างนี้แบบนี้เลยหนึ่งกล่องมีสามสิบซองนะคะแล้วบอกเลยว่าตัวเนี้ยเขาได้อย.มาแล้วนะแล้วที่น้ำเย็นบอกว่าได้ผลมันได้ผลยังไงนะคะก็คือทานไปเจ็ดวันนะก็รู้สึกว่ารูขุมขนมันก็ตื้นขึ้นผิวมันก็ดูอมชมพูขึ้นอันนี้ไม่รู้ว่ามโนไปเองหรือเปล่านะคะแต่ว่าบอกเลยว่าทานไปแล้วหมดไปแล้วกล่องนึงติดใจมาซื้อกล่องที่สองเพราะว่ามีแต่คนเมาว่าไปฉีดผิวมาหรือเปล่าไปทำอะไรมาทำไมขาวขึ้นนะคะวันนี้ก็จะมาบอกแล้วจะบอกว่าทานง่ายมากๆเดี๋ยววันนี้จะชงให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวมาชงให้ดูกันเลยดีกว่านะซองก็จะเป็นซองน่ารักน่ารักแบบนี้เลยแพ็กเกจดีนะคะแล้วก็รู้สึกเหมือนส่วนผสมของเขานะจะมีหลายๆตัวมารวมกันนะคะ หมายความว่าไงหมายความว่าเพื่อนๆอ่ะทานซองเดียวแล้วเอาอยู่นะคะไม่ต้องไปซื้อแบบพวกวิตามินหลายๆตัวมารวมกันนะคะรับประทานให้ยุ่งยากซองเดียวเอาอยู่แน่นอนนะเดี๋ยวชงให้ดูนะคะ นี่เลยแล้วก็วันนี้เตรียมน้ำมาแล้วเยอะไปนิดนึงนะเดี๋ยวขอดื่มออกนิดนึงเพราะว่าใส่น้ำประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยมิลลิลิตรนะคะถ้าเกิดว่าใส่เยอะไปก็แล้วแต่ความชอบนะเพื่อนๆอาจจะไม่ชอบหวานอะไรแบบนี้นะคะแต่น้ำเย็นชอบหวานๆก็ขอเอาน้ำออกหน่อยละกัน น่าจะได้แหละประมาณนี้แหละอ่ะ แล้วก็ฉีกซองแล้วนะคะเมื่อกี้เดี๋ยวดมก่อน กลิ่นหอมนะคะคือเหมือนจะพูดว่าไงอะโอวัลตินก็มีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาอะไรเงี้ยนึกออกปะคือมันเป็นกลิ่นที่แบบดมแล้วอยากกินนะเหมือนขนมเหมือนเยลลี่อะไรแบบเนี้ยค่ะ นะแล้วก็คนคนคน นะคะสิ่งที่สังเกตง่ายๆนะเพื่อนๆลองดูว่ามันมันแตกตัวง่ายนะคะ แล้วมันก็ทานง่ายด้วยคือรสชาติอะมันเหมือนน้ำผลไม้ คือที่น้ำเย็นเคยทานมาที่เป็นคอลลาเจนตามท้องตลาดอะมันจะเหม็นคาวอะคือบางเจ้าก็มีกลิ่นคาวปลาถูกปะบางอันก็ต้องเอามาผสมกับน้ำผลไม้อย่างนั้นนี้คือมันเสียเวลาแต่ว่าตัวนี้บอกเลยว่าน้ำเปล่าเอาอยู่นะผสมแค่น้ำเปล่าอย่างเดียวพอ แค่นี้เองนะคะ เรียบร้อยแล้ว ดื่มได้สบายมาก แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลาหานู่นหานี่มาทานให้วุ่นวายนะคะ แค่นี้แหละ เคล็ดลับความขาวใส เพื่อนๆถามว่าน้ำเย็นทานยังไง จริงๆถือว่าคุ้มมากเลยนะ หนึ่งกล่องซื้อมา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ทานแค่วันละซองนะ เดี๋ยวทานให้ดูเลยดีกว่า อร่อยค่ะ รสชาติเหมือน แบบว่าน้ำผลไม้อะคือมันทานง่ายมากๆจริงๆ แล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะที่แบบไปตามหาคอลลาเจนที่ใครก็ว่าดีอะไรมาทานแบบเนี้ย อย่างน้อยเลยจะต้องมีหนึ่งเลยรับประทานยากใช่ปะคือรสชาติมันจะทานยากแล้วก็ยุ่งยาก ตัวนี้นะที่ตัดสินใจซื้อมาอีกนะคะ เพราะว่าน้ำเย็นเห็นผลจริงๆ แล้วก็ไอดอลน้ำเย็นก็ทานอยู่ คงไม่มีใครไม่รู้จักพี่โดมปกรณ์ลำนะคะ เออหลายๆคนอาจจะเห็นแล้วนะคะ ในโฆษณาทางทีวีอะไรแบบนี้ พี่เขาก็ทานตัวนี้อยู่แล้วตัวเนี้ยก็เป็นแบบเคล็ดลับความขาวใสเลยนะ แล้วขอบอกเลยว่าใครที่ไม่ทานตัวเนี้ยตกเทรนด์มากๆนะคะ เออ อีกเรื่องนึงนะคะ คือตอนเนี้ยมันจะแบบยังไงอะได้ข่าวมาว่าตัวเนี้ยเขาเป็นเจ้าแรกเลยนะ ที่เป็นแบบตีตลาดคอลลาเจนของเราใช่ปะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีแบรนด์ก๊อปแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกจะต้องมีของก๊อปเพื่อนๆหลายๆคนถามว่ากลัวไปซื้อแล้วเป็นของก๊อปกินแล้วไม่ขาวทำยังไงนะคะ ง่ายๆเลยก็เข้าไปซื้อตามร้านขายยาทั่วไปอะไรแบบนี้ก็ได้นะ มันจะได้ชัวร์นะ แล้วก็เห็นเหมือนจะมีตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะ แต่น้ำเย็นไม่แน่ใจเพราะว่าอันนี้น้ำเย็นไปซื้อมาตามพวกบูธวสันต์อะไรแบบนี้ค่ะ ตามร้านขายยาทั่วไปก็จะมีตัวนี้ขายอยู่ อ่า แล้ววันนี้นะเพื่อนๆคงหายสงสัยกันแล้วนะว่าไม่ได้ไปฉีดผิวมานะคะ แค่ทานตัวนี้เป็นประจำทุกวันนั่นเองนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะที่อยากจะขาวใสแบบน้ำเย็นนะคะ หรือว่าจะอยากมีผิวดีๆแบบพี่โดมปกรณ์ลำของเรานะ ก็ลองซื้อมาทานดูแล้วจะติดอกติดใจนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่ามีของดีแล้วไม่ยอมบอกต่อนะ เดี๋ยววันหลังนะคะ ถ้ามีผลิตภัณฑ์อะไรดีๆอีกก็จะมาแนะนำกันอีกค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย